PlayStation 5 Pro ขายแพงแบบนี้ได้ยังไง Nintendo ไม่ยอมออกเครื่องเล่นเกมตัวใหม่สักที นั่นก็เพราะ เป็นเพราะคุณ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยกับ aconztv ในมุมมองแบบฉบับของ aconztv กันต่อเลยนะครับ กับในข้อมูลข่าวข่าวด้านวงการวิดีโอเกมกับวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ เรียกว่าเมื่อวานนี้ผมเองก็ลงไปสำรวจตลาดนะครับ ในตามร้านต่างๆนะครับในกทมนะครับกับร้าน Open Source ก็เรียกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro ก็ยังคงขายดิบขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะหลายๆร้านสินค้าก็เริ่มที่จะร่อยหรอกันไปพอสมควรแล้ว แต่ทางร้าน Open Source บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะครับสินค้ามีเติมแทบจะทุกสัปดาห์นะครับดังนั้นหายห่วงได้เลยว่าไม่ต้องกลัวว่าสินค้าตัวนี้จะขาดสต็อกไปแต่อย่างใดนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro นะครับโอเคครับวันนี้เราก็มาพูดเกี่ยวกับมุมมองความรู้สึกของผมเลย ที่เรียกว่าตอนนี้มันเข้าสู่ในช่วง จะบอกว่าเป็นช่วงครึ่งหลัง หรือว่าโค้งสุดท้ายกันแล้วก็ว่าได้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen นะครับกับตลาดวงการวิดีโอเกมทางฝั่งคอนโซลนะครับ PlayStation 5 Pro ออกมาแล้วนะครับ Nintendo นะครับก็กำลังมีแววแววว่าจะปล่อยตัว Nintendo ตัวรุ่นใหม่ออกมาสู่ตลาดในปีหน้านะครับแต่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับในวงการวิดีโอเกมคอนโซลมันค่อนข้างที่จะดูแล้ว ไม่ค่อยจะ สบอารมณ์กับในทางด้านฝั่งผู้บริโภคหรือว่าเหล่าเกมเมอร์เท่าไหร่นะครับเพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้กัน PlayStation 5 Pro ตั้งราคาขายแบบนี้ได้ยังไงนะครับน้องๆแบบทะลุ 20,000 บาทนะครับถึงแม้จะเป็น USD ดอลลาร์นะครับถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 ต้นๆ 23 24 ก็ถือว่าเป็นราคาบางคนอาจจะบอกว่าพอรับได้ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีราคาแพงจริงๆนะครับแล้วก็ทางฝั่ง Nintendo เองเป็นไงครับเหมือนกับ ปล่อยเกมมาแบบเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับไม่ได้ลุกลี้ลุกลนนะครับในการที่จะรีบหรือว่าจะเข็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของตัวเองตัวใหม่ออกมาสู่ตลาดนะครับปล่อยชิลกันได้เลยนะครับทั้ง2ฝั่งของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ2ค่าย Sony Nintendo เหมือนกับแบบทำอะไรแบบเหมือนกับไม่ค่อยจะ ฟังเสียงของทางฝั่งผู้บริโภคหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าฟังเสียงของผู้บริโภคก็จะรู้นะครับว่าโหคุณตั้งราคาขายมาประมาณ700ดอลลาร์แบบเนี้ยมันแพงเกินไปนะลดลงหน่อยเถอะนะครับหรือ Nintendo คุณออกเครื่องใหม่ได้แล้ว วงการโมบายวงการ อื่นๆเนี่ยพัฒนาทางด้าน กราฟิกเนี่ยไปไหนถึงไหนแล้วนะครับควรที่จะยกเครื่องกันได้แล้วนะครับหลายๆอย่างแต่นี้เหมือนกับ ปิดเลยนะครับเหมือนกับไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะครับแต่พอออกมาเนี่ยเหมือนกับเฮ้ยคุยกันบ้างหรือเปล่ากับทางฝั่งผู้บริโภคใช่ไหมครับมันก็เลยอาจจะมองได้ว่า เหมือนคุณแบบ ไม่ไร้การคู่แข่งไร้คู่แข่งในตลาดหรือเปล่านะครับเหมือนกับว่าก็พอใจแล้วกับตัวรายได้หรือว่าปริมาณของผู้ใช้บริการนะครับเพราะว่าอะไรล่ะคู่แข่งรายที่3นะครับถ้าเราลองมาหันมาดูนะครับกับคู่แข่งในตลาดของทางด้านวงการวิดีโอเกมคอนโซลที่ชื่อว่าบริษัท Microsoft นะครับที่มีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Xbox Series อยู่ในเวลานี้นะครับที่เข้ามาทำตลาดในวงการวิดีโอเกมคอนโซลเรียกว่า Microsoft เองเข้ามาตั้งแต่ในคศ ประมาณยุค millennium นะครับปี 2000 นะครับคศ 2000 ก็ต้องบอกเลยว่า พวกเขาเองก็หมายมั่นปั้นมือนะครับที่จะสามารถที่จะเอาตัว โนว์ฮาวต่างๆ หรือว่า รูปแบบของการเล่นเกมนะครับในทางฝั่งอเมริกาจ๋าๆมาเลยนะครับ ตัวเกมที่เรียกว่าดิบๆนะครับดูแบบเถื่อนๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเข้ามาใส่ในตัวระบบแพลตฟอร์มของเขานะครับเพื่อที่จะทำให้เกมเมอร์ได้เห็นตลาดของวงการวิดีโอเกมในอีกซีกโลกหนึ่งนะครับว่าโอ้โหมันก็มีความดุเดือดมีความสนุกไม่แพ้กันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆลองมองกันไปนะครับในยุคอดีตนะครับก็เรียกว่า วงการวิดีโอเกมคอนโซลนะครับค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างพอสมควรนะครับ Nintendo ก็เป็นในลักษณะอีกแบบหนึ่ง PlayStation ก็เป็นในลักษณะอีกแบบหนึ่ง Microsoft กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox ในเวลานั้นก็เป็นในอีกลักษณะหนึ่งนะครับรูปแบบของตัวเกมก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็อะไรล่ะ ไอความหลากหลายของตัวเกมแบบนี้แหละมันดูแล้วมันค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับPlayStation เองโหก็มีเกมใหม่ๆออกมาให้เล่นสร้างความตื่นเต้นได้ตลอดเวลาแทบจะทุกสัปดาห์นะครับฝั่ง Microsoft เอง มันก็มีเกมในแนวลักษณะแบบนี้ออกมาให้เล่นกันด้วยนะครับหรือดีไม่ดีก็เฮ้ยทางฝั่งเกมในค่าย Third Party ต่างๆของทางฝั่งญี่ปุ่นเองก็ไปรังสรรค์ผลงานนะครับที่เรียกว่าเป็นตัวเกมแบบ Exclusive ให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลทางฝั่ง Microsoft ได้อยู่เนืองๆนะครับมันก็เลยทำให้เหล่าเกมเมอร์เองมีความรู้สึกนะครับว่า มีตัวเครื่อง PlayStation อยู่แล้วในเวลานั้นหรือว่าจะเป็น Nintendo อยู่แล้วในเวลานั้นก็อยากที่จะมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวต่อไปอย่างตัว Xbox อีกได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งในตลาดตอนนั้นต้องบอกเลยว่าการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะดูสนุกสนานนะครับแล้วก็สูสีกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สูสีมากสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังคงมีการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะดูแล้ว สามารถต่อกรกันได้ประมาณนั้นแต่พอมาในยุคปัจจุบันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ที่ทางผมเองก็พยายามเชียร์พยายามเข็นซะแบบ สุดลิ่มที่ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็น Hellblade 2 ที่ออกมาตอนต้นปีนะครับว่าตัวเกมนี้มันเยี่ยมมันเจ๋งนะครับมีสิทธิ์เข้าชิงรางวัล Game of the Year ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่พอตัวเกมออกมาเท่านั้นโอ้โหเรียกว่าก็ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับทั้งในเรื่องของตัวความยาวของตัวเกมอะไรก็ตามนะครับหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยทีเดียวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆทราบกันกับตัวการแถลงผลประกอบการล่าสุดที่ผ่านมานะครับเมื่อประมาณ1พฤศจิกายนหรือว่าช่วงประมาณ ต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนตุลาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่ามีการแถลงผลประกอบการในทางด้าน วงการวิดีโอเกมของ service ของทางด้าน Microsoft ออกมาแล้วนะครับว่าตัวยอดขายของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นั้น ลดลงต่อเนื่องอีกแล้วนะครับถึง 29% ก็ตีไว้ว่าประมาณ 30% นะครับยอดขายตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้ลดลงในระดับประมาณนี้โอ้โหเรียกว่าเยอะไหมเพื่อนๆเยอะนะครับ 30% เนี่ยเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะถ้าเพื่อนๆบอกว่า PlayStation 5 นั้นขายได้น้อยแล้วนะครับมาเจอของทางฝั่ง Xbox Series ถ้าแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงแล้วนะเพื่อนๆซึ่งไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ส่งผลให้เห็นทันทีนะครับว่า Microsoft เองมีปัญหาชัดเจนนะครับกับในตลาดฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลถึงแม้จะมีตัวระบบของตัว Game Pass ใส่เข้ามาแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังพอที่จะใจชื้นขึ้นมาได้กับในเรื่องของตัวบริการ service หรือว่าตัวบริการของตัวซอฟต์แวร์นะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกอีกนะครับว่าถ้าหาก Microsoft เองไม่ได้เข้าซื้อกิจการอย่าง Activision Blizzard หรือว่า King นะครับก็ต้องบอกนะครับรายได้อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่านี้นะครับในทางด้าน service ของทางด้านตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวบริการนะครับซึ่งอันนี้แหละก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า Microsoft เองก็เหมือนกับจะรู้นะครับว่าตลาดทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลของตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่สามารถที่จะสู้หรือว่าต่อกรกับคู่แข่งทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นอย่าง Nintendo หรือว่าทาง Sony ได้อย่างสูสีแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าอะไรล่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับกับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับที่ต้องบอกเลยว่าตัวเองนั้นอยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำในทางด้านความแรงประสิทธิภาพของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ตัวรุ่น X มาก่อนนะครับตอนนี้โดนลบในเรื่องสถิติตัวนั้นออกไปแล้วเพราะว่าตัว PlayStation 5 Pro นั้นเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งถ้ามองนะครับว่า ถ้ามันมีการแข่งขัน ที่ทาง Microsoft มองว่ายังพอที่จะสู้กันได้อยู่นะในตลาดฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลผมเชื่อว่า Microsoft เองจะมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ตัวรุ่น X หรือว่าจะเป็นรุ่น S อะไรก็ตามนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัว performance ในประสิทธิภาพของการประมวลผลเรื่องของตัวภาพกราฟิกเพื่อที่จะมาสู้กับ PlayStation 5 Pro อย่างแน่นอนนะครับแต่นี่เหมือนกับตัวเขาเองก็พอที่จะทราบสถานการณ์นะครับถ้าทำไปแบบนั้นโอ้โหตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคปัจจุบันของตัวเองนั้นยังมียอดขายที่เรียกว่าไม่ได้สูงมากเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเกิดปล่อยตัวใหม่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิจัยเรื่องของการพัฒนาอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นการ optimize ตัวเกมต่างๆอีกนะครับที่จะให้รองรับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล ตัวรุ่นอัปเกรดของพวกเขาต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะมาด้วยตัวการใช้จ่ายเม็ดเงินอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับแต่สิ่งที่พวกเขาทำมาให้กับ เหล่าบอร์ดบริหารให้เห็นนะครับกับตัวฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะไม่สู้ดีมากสักเท่าไหร่นะครับผมเลยมองได้เลยว่านี่แหละนะครับมันคืออาจจะคืออีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ตัว PlayStation 5 Pro สามารถที่จะตั้งราคาได้แบบไม่ได้สนใจทางฝั่งผู้บริโภคเลยสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะเป็นทาง Nintendo เองก็แบบปล่อยชิลกับตลาดของวงการวิดีโอเกมนะครับเหมือนกับว่าจะออกตอนไหนก็ได้นะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลจะเป็นไฮบริดหรือไม่ไฮบริดตัวต่อไปของพวกเขานะครับแล้วก็สร้างเกม กินบุญเก่าแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อไปนะครับกับทางฝั่ง Nintendo นะครับซึ่งอันนี้เราก็เอาใจช่วยนะครับว่าทาง Microsoft เองนะครับน่าจะมีตัวเลขของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ที่กระเตื้องขึ้นมาได้ในไตรมาสต่อไปนะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวรายได้ต่างๆที่แถลงผลประกอบการออกมาล่าสุดนั้นผมว่ายังไม่ได้รวมกับตัวยอดของตัวคนที่เข้ามาเล่น Call of Duty Black Ops นะครับของตัว Game Pass นะครับเพราะผมก็เชื่อว่าก็มีเกมเมอร์อีกหลายๆคนที่ซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับเพื่อที่จะมาสมัครตัวระบบ Game Pass แล้วก็เล่นตัวเกม Call of Duty Black Ops นะครับแบบฟรีๆกับเหล่าสมาชิกที่มีราคาค่อนข้างจะ ไม่แพงมากนะครับกับตัว Game Pass ต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวเกมอื่นๆที่จะทยอยออกมาในช่วงเดือนหน้านะครับอย่าง Indiana Jones อีกนะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆอีกก็ตามนะครับที่จะทยอยออกมาเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้แหละก็ขอภาวนาหรือว่าขอเอาใจช่วยเลยล่ะนะครับว่าทางเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับให้มียอดขายที่ดูแล้วกระเตื้องมากขึ้นหน่อย นะครับมากขึ้นหน่อยหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์เลยก็ได้นะครับกับการปล่อยตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใหม่นะครับออกมาชิงตัดหน้านะครับแล้วก็มาถล่มรับ PlayStation 5 Pro ให้แบบ ราบคาบไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆในเช้าวันนี้นะครับกับวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมองว่า เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวงการวิดีโอเกมคอนโซลนะครับเป็นเพราะทาง Microsoft เองค่อนข้างที่จะอ่อนเปลี้ยเสียแรงไปหรือเปล่านะครับในตลาดเกมคอนโซลมันเลยทำให้ดูเหมือนกับ PlayStation หรือว่า Nintendo เองเหมือนกับได้ใจเหิมเกริมนะครับในเรื่องการตั้งราคาต่างๆนะครับอันนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ